อ่าครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับ Skydaz_TV แล้วก็คุณ
เหมือนเดิม
คุณคุณเหมือนเดิมนะฮะวันนี้มาอยู่กันในเอ่อวันวันนี้เป็นวันอะไรฮะคุณคุณเหมือนเดิม
วันลอยกระทงครับ
ใช่เหรอฮะไปดูดีฮะดูวันลอยลอยกระทง
เห็นไหมปะ ไอ้สีแดงๆอ่ะ วันตรุษจีน
What the fuck ก็เมื่อกี้เป็นมุกตลกนะครับ ที่จริงวันนี้เป็นวันสถาปนาโรงเรียนพิบูลมังสาหารนะครับวันสถาปนาโรงเรียนพิบูลมังสาหารนะครับ ตรงกับวันที่
ตรงกับวันสถาปนา
ใช่ครับตรงกับวันสถาปนาเองครับ ซึ่งวันสถาปนาโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมหลายๆอย่างครับ ก็จะมีบูธมีนู่นมีนี่มีนั่นมี เอ่ออะไรเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาลงไปดูข้างล่างกันนะครับใช่ไหมครับคุณภูรี
ครับ
ครับครับแล้วก็เออจะลงไปข้างล่างกันเลยฮะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธเอ่ออะไรสักอย่างที่มีที่มีเมนทอสนะครับเออสวัสดีสวัสดีครับคุณป๊อป
ค่ะค่ะ
ครับ อันนี้เป็นบูธเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าไซโชว์ค่ะไซโชว์
เออมันมีความพิเศษแล้วครับบูธนี้
ก็ก็อธิบายกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
ยังไงฮะยังไงฮะ
ก็คือเราก็จะทำการทดลองนั่นนะคะที่มีทฤษฎีเนี่ยกับการทำทดลองนะคะตามทฤษฎีเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอ่าไฟติดติดดับดับๆค่ะ แต่ว่าเนื่องจากสารของเราอ่ะได้ทำการแสดงไปแบบจนสารหมดแล้ว เราก็จึงมีแก้ก็คือกับการทำเกี่ยวกับลูกโป่งค่ะ
ดูนี่นะครับ
ฮะ ทำอะไรกัน
เขาก็จะเริ่ม <coughs> ทำปฏิกิริยานะครับ มันก็คือ เอ่อ อะไรอธิบายอีกรอบพี่
ก็คือนำเบกกิ้งโซดาค่ะมาใส่ในนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่กับลูกโป่งซึ่งมันทำปฏิกิริยากันค่ะ ตามหลักการทดลอง
ครับเบิ้ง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 
เดี๋ยวจะมีคนอธิบายให้อีกทีค่ะ
ก็คือพอเบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูนะคะ ก็จะเกิดเป็นกรดคาร์บอนิกขึ้น และทีนี้กรดคาร์บอนิกมันไม่คงที่ มันก็เลยไม่เสถียรและทีนี้ก็จะเกิดเป็น การแตกก็จะเกิดการแตกตัวขึ้นกลายเป็นน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทีนี้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มันเบากว่าน้ำก็เลยลอยขึ้นข้างบนค่ะทำให้ลูกโป่งแบบขยายตัวขึ้นค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำส้มสายชู ใช่ไหมวะ ดูครับดูครับเขากำลังผสมสาร สารเคมี X จะมีพอออกมา บ่นอะไรเดี๋ยวเจ้าของ อู้หู เราครับเกิล มัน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 จะระเบิดนะฮะ
ไม่ค่ะเพราะแบบมันเราใส่สารในปริมาณที่พอดีค่ะ ไม่ได้ใส่แบบเยอะเกินไป ก็เลยได้ปริมาณเท่านี้
โอ้ครับผม ครับขอบขอบขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรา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 จะไปบูธต่อไปเลยนะ ครับหลังจากที่เราไปดูซุ้มเออ เออ
ไอ้ไอ้นั่นอะอะไรวะ
เออไอไอ
ไอ้ไอ้นั่นอะไอ้นั่นอะ
ลูกโป่ง ไอไอลูกโป่งมาแล้วครับเราเราเราจะไปซุ้มอะไรต่อไปครับภูริ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูตอนนี้โฟกัสแต่ไดโนเสาร์ตัวนู้นอะ ลองไปสัมภาษณ์ไหมว่าการเป็นไดโนเสาร์มันเหนื่อยหรือเปล่า
ครับ
นี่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 ดูนี่ดูนี่ สันนิษฐานอะไรนะไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นเพศผู้เว้ยดูจากรองเท้าครับ เป็นรองเท้านันยาง รองเท้านันยางนะแสดงว่าไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นเพศเป็นเพศผู้ คุณเชื่อผมไหม ไหนเรา เชื่อผมไหม
ผมว่าเราไปดูในลำตัวไดโนเสาร์กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
ลองไปสัมภาษณ์ไดโนเสาร์ดูว่า นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ เหนื่อยถามถามหน่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เออเหนื่อยเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ เป็นไดโนเสาร์เหนื่อยไหมครับ
ร้อนครับร้อนครับ ร้อนครับ ร้อนมากเลยครับ
เออพี่พี่พี่ขอถามเลยน้องหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
น้องน้องเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับ
เออก็เป็นตัวผู้ตามที่คุณภูริได้สัมภาษณ์ไปนะ ครับก็ขอขอให้สู้ๆนะครับผม ครับสู้ๆครับ นะฮะ ครับก็เอาเอามาแม่พิธีกร เร็ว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 เข้าเฟรมเข้าเฟรม นี่ครับอันนี้อันนี้เป็นตากล้องที่พักเหนื่อยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็น้องคิตตี้เอามือไทยเนี่ย
อ่าผมก็แค่ คนนักเรียนที่เดินผ่านทางมาเท่านั้นนะครับ
ครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จัดกิจกรรมนะครับก็จะมีบูธหลายๆงานเลยนะฮะแล้วก็จะเริ่มไปดูกันเลยนะฮะ นี่ก็เป็นผลงานศิลปะที่ มนุษย์ยุคโบราณเอ้ยไม่ใช่ที่นักเรียนได้สร้างไว้ครับ
นี่ถ้าคุณให้ข้อมูลมั่วนี่เขาด่าคุณเลยนะคุณต้องพูดแบบให้มันลึกเจาะลึกถึงงานศิลปะ
<coughs> ก็ได้ครับ นี่เป็นงานศิลปะที่แสดงถึงความ เอ่อ สงบร่มเย็นเอ้ยหรือเปล่าวะ โดดเดี่ยว
ลองดูใกล้ๆนี่อันนี้เขาไม่ได้ใช้สีนะ
ใช่ฮะ อันนี้เราใช้เป็นเอ้ยไม่ใช่เรา เอ่อผู้ ศิลปินนะฮะได้ได้ใช้เชือกในการทำให้เกิดผลงานออกมา ก็ถือว่าเป็นงานสร้างสรรค์ที่สมบูรณ์แบบนะฮะ เออ เรียกว่าอะไรดี
คือจริงๆมันจะมีชื่อเรียกอยู่เป็นเป็นประเภทเลยถ้าใครเรียนศิลปะจะรู้แต่
แต่แต่เราโดดศิลปะบ่อยครับผมเรา
เราจำไม่ได้ครับแค่นั้นแหละครับ
ใช่เราก็เลยไม่รู้ฮะ
ก็เลยถือว่ามันเป็นงานศิลปะแล้วกัน
ครับ 我叫皮特西西布拉。
อะไรนะ
你好，
หิว
你你叫什么名字？
เออ我是泰国人 My name is Thomas โอเคอันนี้เป็นซุ้มภาษา
อันนี้เป็นซุ้มภาษาต่างประเทศนะฮะกลุ่มสาระต่างประเทศเองครับ ก็จะเป็นทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนมารวมกันนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันบ่อยฮะมาฮะคุณโทมัสถือให้หน่อย
ใช่ครับ ถอดแมสหน่อยครับถอดแมสหน่อย ถอดแมสหน่อยถอดแมสหน่อย อ่ายิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย ซุ้ม
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
เขาเห็นกันหมดเลยครับ
เฮ้ยขนมจีบสิบบาท
เออเนี่ยสิบบาทไม่ใช่ขนมจีบอะไรวะเกี๊ยว
มามามา
นะครับ นอกจากจะมีอะไรวะ เดี๋ยวนะผมเรียนสายภาษาอังกฤษแต่ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อ้าว
ไปได้ไปได้รางวัลแม่งจนได้ลูกอมมา
นี่ฮะเด็ก เด็กสายภาษา
สายภาษาภาษาภาษา
ภาษาอะไร ภาษาอะไรภาษาญี่ภาษาญี่ปุ่น
นี่ฮอนี่ อีคืออีไตอีคืออีไต ภาษาจีนครับนี่ฮาวนี่ฮาว
อ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย ชิมหน่อยชิมหน่อย อ๋อ งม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 ลึกงมลึก
เสียบบ่ โอ้ยชิ
คำว่าอร่อยภาษาจีนเขาพูดว่าอะไร
เอออาจารย์ครับคำคำว่าอร่อยอร่อยภาษาจีนพูดว่าไงครับ เอาชื่อ
หาซื้อเพื่อนก็บอกแล้วว่าหาซื้อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูซุ้มต่อ
เอาชื่อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูซุ้มต่อไปกันดีกว่าก่อนที่ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปไปครับคุณพิธี
ไมเคิลจอร์แดน ไมเคิลจอร์แดน
ไมเคิลจอร์แดน ไมเคิลจอร์แดน ไมเคิลจอร์แดนเฮ้ย
เฮ้ย ซี พี อาร์ เฮ้ย ซี พี อาร์
ฮะ
ซี พี อาร์
ใคร
นั่นดิ
บ่เห็น
นั่นดินั่นทิวลิฟนั่นไอเทอร์ลิฟนั่น ไปอันกระมวลด้วย
ไปเรียกปะ
ไปอ่ะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้ม ซี พี อาร์ ที่เราไม่ได้จัดขึ้นมาเองแต่เรารู้สึกว่ามันน่าสนุกดีเพราะมีการปั๊มหัวใจกันตอนนี้เราจะเป็นพิธีกรแทนบินเสร็จกันนะครับ Let's go man นะครับเราก็จะเจอแจ็คจีนนะครับผมมาเป็นพิธีกรนำทีมมาครับผู้นำทาง Let's go นะครับดังภาพข้างต้นเราก็จะเห็นมีการปั๊มอย่างแรงแต่ก็ไม่ดูสนจะมีชีวิตรอดอยู่เลยหน้าแม่งอย่างเกย์ อืม <laughs> เดี๋ยวไปหัวเราะเขาเขากำลังช่วยชีวิตคน คนสนใจไหมครับ
เออใครไปปั๊ม
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย เอ้าแจ็คจีน
เป็นไงแจ็คจีนออกออกไม่นาทีมึง
นะครับ
แกฉันเหนื่อย สวัสดีครับภูริผัดไทย อันนี้เรียกว่าการ ซี พี อาร์
เราเราจอดตรงนี้ดิเราจอด
อย่างแรกที่จะซี พีอาร์ได้เราจะต้องเช็คสามนอ หน้าหน้าอกหน้าท้อง หน้าไม่มีปฏิกิริยา หน้าอกหน้าท้องไม่มีการเคลื่อนไหวแสดงว่า
ตาย
แสดงไม่หายใจ
อ๋อไม่หายใจ
แสดงว่าไม่หายใจ เพราะถ้าไม่หายใจเราต้องทำอะไร
ปั๊ม
เออ อย่างแรกคือยืนให้ถูกก่อน ยืนระหว่างนี้เข้ามาอีก เออปึ๊บแล้วก็พอเช็คแล้ว แล้วก็ต้องปลุกตื่นตื่นตื่นถ้าเขาไม่ตื่นเราต้องทำ ซี พี อาร์ มือก็คือมือขวาเข้ามือซ้าย ขวาทับซ้าย แล้วก็ตรงกลางระหว่างอก แล้วก็นับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองจนไปถึงสามสิบ อ่ะทำ กลาง นับด้วย
หนึ่งละสองละสามละสี่
หนึ่งและสองและสามและสี่เชียร์หน่อยและห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าสาม สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอเค พอสามสิบแล้วสามสิบแล้วถ้าไม่ฟื้นเราต้องทำการผายปอด โดยการทำอย่างนี้ แล้วก็ เชิดหน้าขึ้นแล้วก็อย่างนี้แล้วก็เป่าปึ๊บปึ๊บสองครั้งถ้าไม่ฟื้นอีกเราก็ทำอีกรอบปล่อย เชิดหน้าขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองครั้งถ้าไม่ ถ้าไม่อะไรวะถ้าไม่ฟื้นอีกเราก็ต้อง ทำ ซี พี อาร์ อีก จนกว่าจะแบบจนจะจนกว่าจะเครื่อง เอ อี ดี จะมา
ครับ
โอเคไหมครับ
ได้ครับผมโอเคครับ
ใครจะทำอีกเอ้ยแก
เฮ้ยมาจูบครับพี่จูบจูบยังยังยังไม่ไหวเลย
ด้วยจูบด้วย
จูบเลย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 
ทำยังไงทำยังไงสอนอ่ะ จูบเลย
จูบเลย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 
ไปกดดันเนี่ย
เอาจูบสิ
ความรู้สึกที่ได้ช่วยชีวิตคนไว้
รู้สึกเจ็บจมูก
จูบเลยจูบ
เลยจูบเลย
ไอ้ยาขำว่ะ
ไอจังหวะตะกี้ปุ๊บแม่งแก๊ก
เฮ้ยเฮ้ยมานี่ดิ เราตอนนี้เรากำลังเจอสองชายชื่อว่าเกพอกับเกปอได้ไหมสิ
เฮ้ยเกมออกเกมออก
สวัสดีครับ ลิงแมง เออสวัสดีครับพอผมขอถามเป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
สวัสดีครับ เอ่อ ผมว่าผมเห็นไอ้ไอ้สองคนนี้จนเบื่อแล้วแม่งแม่งสิงอยู่แต่อยู่นี่เฮียไม่ไปไหนเลย
แม่งสนุกไอ้เหี้ย
ปากก็เนี่ยไงอยากจูบปากเขาก็
แม่งอยากจูบปากหุ่นจนจนกว่าจะได้อะไอ้เฮีย
เราเราจะเราจะไปไหนกันครับ เราเราจะไป ไปไปไหนล่ะ ไปดูงานวิทยาศาสตร์กันนะครับ ไปกัน ดูเสร็จแล้วนะครับ เราไปดูนู่นกันต่อดีกว่า ไปกันไปเลยไปเลย เรามาดูละครกันดีกว่านะครับ
สิบอันดับ สิบอันดับอาถรรพ์ประเทศไทย สิบอันดับอาถรรพ์ประเทศไทย อันดับที่สิบ ข้าวจี่บ้านปีใหม่
เอ้าเหี้ยเฮ้ยเมื่อกี้เกิดความเกย์ได้เมื่อกี้นี้ครับผม
เฮ้ยถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ยนี่มันไดโนเสาร์ที่กูเจอมานี่หว่า
เฮ้ยเขากำลังถอดร่าง
สวัสดีครับไดโนเสาร์
สวัสดีครับไดโนเสาร์
มามาเดี๋ยวผมจะปลอบใจไดโนผมผมจะปลอบใจไดโนเสาร์
ขนาดนั้นเลยนะ
ไอ้แบบ เก๋
number one number one เก
เก๋ number one
number one เกพอเพียง
จูบฮอดไดโนเสาร์
ขอจับมือหนะครับจับมือหน่อยได้ไหมครับ
จับมือนะจับมือนะ
จับมือหนะครับ
แม่งยังมันนี่เออครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ มามาเหมืองซัมนี้นะครับที่จริงมีซุ้มให้ดูอีกเยอะอยู่แต่ว่าผม ผมต้องไปแข่งร้องเพลงแล้วนะก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็เอ่อมีซัมนี้แหละครับผม
บ๊ายบายฮะ
ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
ไม่ได้อีกละไม่ได้อีกละ
นี่เนี่ยเป็นไดโนเสาร์บ้าง
เอากล้วยยังไม่ได้เอานะยังไม่ได้เอานะ
เอาแม่งบีบแม่งนี่